แสงสีสวยงาม งานบุญกระธูป อำเภอหนองบัวแดง หนึ่งเดียวในจังหวัดชัยภูมิ เก้าตำบลของอำเภอหนองบัวแดง ร่วมกันทำต้นกระธูปมาโชว์ในงาน เป็นงานประจำปี ที่ทางอำเภอหนองบัวแดง ร่วมกับจังหวัดชัยภูมิ จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ของพื้นที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ต้นกระธูปสวยงาม โอ้ โอกาสดีมากๆ ที่ได้เดินทางมาเที่ยวงานมื้อนี้ งานบุญกระธูปของ
มีท่าโยก
อำเภอหนองบัวแดง นี่คือตำบลนางแดด ต้นกระธูปของตำบลนางแดด
หมุนไปเดินไปเรื่อยๆ นะฮะ
มาเลย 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 มาเลย
ของน้องๆ นะครับ
มาเลย มาเลย มาเลย
แสดงตัวจิ๋วของเรา
สวยงาม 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 สวยงาม